เปิดดูครับเป็นเด้อิหยังนี่โพดเถอะ
ว้าย ฮ้อนครับฮ้อน เคยครับเคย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 
โอ้โห ปลาส้มครับ เอา ยาวมัน
อันนี้อยากผสมนะครับเด้อ
ออกรถเนี่ยไปตองแห่ง นั่นแหละ อ๋อ แซ่บๆเหมือนกันครับผม อ่ะ สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาอะไรครับ ได้ยังกินมื้อเนี่ย ออมเขียด
ยังก็
ออมเขียดโม่ครับผมออมเขียดโม่กับ ปิ้งส้มปลา สุดยอด เอาพี่ ยาว ข้าวเหนียวกล้องข้าวน้อยข้าแม่ เอาครับเปิด เอาเลย ขออนุญาตเอาเขียดก่อนนะครับ
โอ้ที่เหลือตัวใหญ่ใช่ครับ เป็นไงครับอาจารย์
มันคำบรรยาย ปลาสมๆครับ ลูกโดด หอม หอมครับหอมใบตองหอม เครื่อง
โอ้นี่ครับหอม
หอมแดงอันนั้น หอมบัวก็มี หอมไอ้
ถึงเครื่องครับ
เนียน หอมเครื่องทุกอย่าง
โอ้ยคุยว่าเป็นอะไรแต่จำ
แซ่บมันอันนี้ได้ป่ะเนี่ย
นี่ก็แซ่บนะ ฝนก็สิตกบาน
ฝนไล่มาแล้ว
ถือลูกโดดโอ้เผ็ด
พริกกะเหรี่ยงบอกเอิ้นเนาะ ผู้หลวง
แม่นครับ กะเหรี่ย
หอมครับ ติดมือดีขนาด
เกลือสุดๆ
อืม หอม สุดยอดเลยเนี่ย ลงตัวเลย
หอมแดงศรีสะเกษครับ
ยังอยู่บ่ครับเนี่ย
3 โล 100ยังมีครับ
ยังมีเนาะ มันมีเดี๋ยวสั่งอยู่ ลืม
โอ้ก็ตั้งบังคำพูด
ผู้สนับสนุนนะครับ
แซ่บไปเลยครับ
สนับสนุนหลัก
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ น้ำปลาร้าพินร็อกโมเดิร์น ใส่หน่อยแซ่บหลายครับ
ใส่หน่อยก็แซ่บ
ใส่หน่อยก็แซ่บ ไม่ต้องใส่หลายแซ่บหลาย
เครื่องก็หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหลาย
ใส่หลายห้องแซ่บ เป็นอย่างที่ลงตัวสุดๆเลย
คุยบ่เป็นแต่จะจับ เป็นคนบ่ค่อยกินข้าวเหนียวนะครับ
เตียนนี่ก็หายากเฮ็ดยากความ หายากเฮ็ดยาก
โอ้ แต่จะจับ โลละ500ก็บ่ขายครับแต่มันหาเอง ยาก
เฮ็ดยากความเตี้ย ตัวที่ครัวเนาะ ทำเฮ็ดมาขึ้นนี่คือที่บ่แลกินหรอกผมว่า
โอ้ยกลางคืนลำบากอะ ที่ดี
บ่เห็นหุงเนาะ
ขั้นตอนมัน
หลาย
ยิบย่อยมันเยอะ ยิบย่อยยิบย่อย โอ้ยเผ็ดครับลูกโดด
ของแท้เลย ลูกโดดเขาก็อยากสวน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 เลย สดๆจากสวน เนาะยิ่งขอบคุณปลาร้าเฮียพ้นตัวละ ปลาร้า เฮียพ้น
เอามีขายป่ะครับ
สุขุมวิท101มีครับมีครับ สนใจสั่งได้ครับ ปลาร้าตอน ว่าปลาร้า น้ำมูลครับนะปลาน้ำมูลเนี่ย
ทางนั้นก็จะมีน้ำมูลน้ำชีครับ เพราะว่าโขงชีมูลมัน ไหลไปจบกันอยู่อุบลเนาะ จากนั้นขึ้นชื่อครับเรื่องปลาร้า ปลาร้าแม่น้ำมูลปลาร้าแม่น้ำชี โลเป็นร้อยเลยจาน
ผมก็เลยเว้ยถามเนาะ ก็มาฝากนะ ก็มีขาย สนใจสอบถามมาได้ครับปลาร้าน้ำมูล แซ่บ
ก็จะเป็นกิโลครับอันนี้ถ้าแม่นโลหนึ่งก็อยู่ประมาณ
ขายเป็นโลป่ะ
แม่นครับขายเป็นโล ทั้งน้ำทั้งตอน ทั้งน้ำทั้งตอน น้ำอย่างเดียวราคาหนึ่งตอนอย่างเดียวราคาหนึ่งทั้งน้ำทั้งตอนอีกราคาหนึ่ง <laughs> ลูกข้าวเหนียวครับ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ
ติดมือ <laughs> เหนียวครับ เรื่องข้าวเหนียว
โอ้แซ่บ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 
กินหนึ่ง บ่ายโมงครับ ครึ้มฝนที่ตกตั้งพันตกด้วย บ่น่าเหลือ
ลิ้นมาแล้วป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะโอ้ยเรียบร้อยแล้วคุณ
มาแล้ว
กินเขาอิ่มหมดแล้ว
ฝนไล่แล้วฝนไล่แล้ว เอาจำก่อนพี่จำเขาฝนไล่
จำนี่คือจำอย่าง
เจ้า จำพายนะ เล่งมือ บ่พอเจ็บ เจ็บบ่พอจริงเหรอ
มีแนวแก่เผ็ดยุ่นน้ำบักตุ้ม โอ้ยต้องกินน้ำบักตุ้ม โอ้ยเผ็ด
เผ็ดตึมเหรอ
แม่นบ่พอมันแห้งกินยังแซ่บอะ
ต้องเผ็ดต้องแซ่บ หยุดบ่อยู่ ลูกโดด ปลาส้ม เย็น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 
บีแตก
ดีจ้ะ ออกมาเบิดจ้ะ
อย่าหักเครื่องเลยครับบ่แม่น บีพริก
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าอย่าไปหักเครื่องบีมันสิแตกถ้าแตกมันเผ็ด
เป็นไหม ลงซอยป่ะ
โอ้บรรยากาศดีเหงื่อแตกกันมา
มันเจอนี่ไปบ่จ้ะ
ไปยังเด้ออาจารย์ หมกเข้าไหม หมกเขายังอยู่
หมกหยัง
เนี่ยไอ้
อ๋อ
ออม
สุดยอดแล้ว
อย่าโยนนะครับอย่าโยนนะ
ติดโบอยู่อีหลีวะ
ลืม
กินแข่งกับฝน เต็มคำบรรยาย
อยู่บนนอกมันตก ว่านก่อน เนี่ยอากาศแบบนี้แหละ ฝนขึ้นสิมาไว้ปีนี้เพราะว่ามันเปลี่ยน อากาศ จากอย่างก็ เอลนิโยลานิญาอย่างโอ้
อายุเขาอาทิตย์เดียวอาทิตย์หนึงเนาะ
อาชิบหายแล้ว <coughs> โอ้ขอโทษนะครับนะบรรจุปะ
อาทิตย์นี้
ปฏิเพชรสุราเที่ยวยังไงบัด
ภาคเหนือภาคอีสาน ลงมากรุงเทพ
ที่ดี
งั้น อายุเขา ไปติดทางไหน
นครนายกครับมือ
เบิ่งพยากรณ์อากาศเด้อ
FC ทางนครนายกโปรดติดตามนะครับเด้อ ทีมงานโอเลโซลาเซลล์จะไปทำการแสดงอยู่นครนายก
นครนายก
มือ แต่อยากเห็นตัวเป็นๆก็ ไปเจอกันที่นครนายกครับมือ
มองไหนครับนครนายกต้นไหน
จังหวัด <laughs> ยังบ่ทันหูพิกัดอยู่บอกแต่ว่านครนายก
โอ้ไม่ไหวแล้วพี่ สุดละ สุดคักมือ เต็มเปี้ย แซ่บทุกอย่างแซ่บพอบรรยากาศ
จ้างจ้าง
ตั้งไว้นึงหรอก โอ้กองน้อยขายแม่ดีเลย
เอาไปติดจัง
บ่ครับแน่นแล้วไปว่าอะไรแล้ว
เออ
กลาง
หมกปลาไอ้หมกปลาสมก็แซ่บเด้อ
เนี่ยแซ่บหอมครับหอมใบตองหอมเครื่องที่เขา อันนั้น หมกใส่ ใบมะกรูด
หลายคนอาจจะบ่ฮู้สูตรเด้ บอกสูตรมันเนี่ย ใส่หยังคือแซ่บ
หอมแดงซื้อ
อันนี้เป็นสูตรของ นายนาจารย์นะครับเด้อ
หอมแดงศรีสะเกษ แล้วก็ลูกโดด หอม บัว ใบกะเพรา ปลาร้าก็ไม่ได้ใส่ เพราะมันปลาร้าที่มันเค็มที่แล้วมันสดไม่ได้ใส่
แซ่บน้ำหอมศรีสะเกษมาไป
แม่น แต่หอมศรีสะเกษอย่างเดียวก็แซ่บเนาะ โอ้ย เดี๋ยวไหวแล้วพี่ ดิกว่ะ
เอาเบิดเบิด
เอาเลยพี่เอาเลย ตัดปัดแล้วไม่ไปเลย
เบิด
ชุดนี้
เบิดเบิด
เอาเลยเจ้าเลย เอาไว้ มันครับ อ่ะ โอเคครับผม แล้วมื้อนี้ก็ ฝากไว้ที่นี้นะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ที่ด้วยแล้วกันครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม